สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ บุญช่วยมารายงานตัวเหมือนเดิมครับ ตอนนี้บุญช่วยกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลครับ คลิปอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ พอดีแม่กิ่งก็ยุ่งๆหลายอย่างเนาะ อันนี้คือวันนี้แม่กิ่งพาน้องไปโรงพยาบาลแต่เช้าเลยนะคะ ก็กลัวไม่ทันก็เลยพากันออกจากบ้านกันตั้งแต่6 โมงเช้า แต่ก็ไปทันนะคะ ไปถึงประมาณ7 โมง 7 โมงหน่อยๆเนาะ7 โมงกว่าๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องไปถึงก่อน8 โมงนะคะ ไปถึงก็ประมาณ7 โมงได้ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ไปเผื่อเวลาไว้หน่อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ช่วงกำลังจะเอาเขาเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้คือที่ตรงลานจอดรถ ก็ตื่นตาตื่นใจนะคะชะโงกดูนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่น้องต้องผ่าตัดนะคะ เป็นวันที่น้องต้องผ่าตัด แล้วก็เมื่อตอนกลางคืนเนาะที่ว่าน้องอ้วกอ่ะ ที่น้องอ้วกกับอื้อก็มีแค่รอบเดียวนะคะ เป็นแค่รอบเดียว แล้วพอที่เขาอ้วกออกมาขย้อนออกมาเขาก็หายนะคะ แล้วเขาก็นอนต่อ ก็เลยไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วงค่ะ ก็เลยนี่แหละก็เลยพาเขา มาหาคุณหมอนะคะ พามาหาคุณหมอ แล้วก็วันนี้ก็ผ่าตัด การผ่าตัดของน้องก็เรียบร้อยดีนะคะ การผ่าตัดของน้องก็เรียบร้อยดี คือผ่าที่แขนเนาะ ก็เป็นอะไรที่เรียบร้อย แต่ทีนี้พอหลังจากที่ผ่ามาแล้วแม่กิ่งก็ยุ่งๆ เลยลืมถ่ายคลิปมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ดูนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็น้องผ่าตัดทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้กลับบ้านนะคะ หลังจากที่ผ่าเสร็จแล้วคุณหมอดูอาการเช็คดูอาการน้องแล้วก็ให้แม่กิ่งพาน้องกลับบ้าน แต่ทีนี้แม่กิ่งก็ยังไม่ได้พาน้องกลับมาบ้านนะคะ แม่กิ่งเอาน้องไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลแรกที่น้องไปรักษาตัวเนาะ ที่รักษาตัวฟื้นตัวนั่นนะคะ ก็เอาไปไว้ที่โรงพยาบาลนั้นก่อนคืนนี้คืนนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆแม่กิ่งถึงจะไปรับน้องมานะคะ บ่ายๆถึงจะไปรับน้องมากลับมาดูแลที่บ้าน แล้วเดี๋ยวเราดูความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองไป แล้วก็ฟังแม่กิ่งเล่าไปนะคะ ก็เป็นอะไรที่ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราไปโรงพยาบาลใหญ่เนาะ หลังจากที่เราไปโรงพยาบาลใหญ่ก็เป็นอะไรที่ ตื่นตาตื่นใจได้ความรู้ใหม่เพิ่มเติมค่ะ อย่างเช่นอันดับแรกก็คืออะไรก็คือเรื่อง ที่แม่กิ่งก็ไม่ได้เตรียมเงินสดไปนะคะ เพราะว่าในความเข้าใจของเราถึงแม้เขาจะบอกว่าให้เตรียมเงินสดไป แม่กิ่งก็คิดว่าเราสแกนก็จะได้นะคะ เราสแกนเอาก็น่าจะได้ เพราะว่ามันจะเข้าโอนเห็นกันเลย แต่ผลปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คำว่าเงินสดก็คือต้องกดเงินเป็นเงินสดไปให้ที่โรงพยาบาลเขาเลยนะคะ ไปให้ที่การเงินจ่ายเงินเลยเนาะ แล้วทีนี้ก็ดีโชคดีว่ามีธนาคารตู้ ATM อยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยต้องไปกดออกมาให้กับทางโรงพยาบาลเขาค่ะ เพราะว่าต้องวางมัดจำเขาก่อน 30,000 เนาะ เขาถึงจะผ่าตัดนะคะ แล้วก็ แม่กิ่งก็เลยลองถามทางโรงพยาบาลดูว่า เอ๊ะ โรงพยาบาลนี้ มีโรงพยาบาลมหิดลเนี่ย มีเป็นกรณีที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มูลนิธิหรือว่าสงเคราะห์นะ ที่สำหรับที่มีการลดหย่อนให้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับแมวจร แต่เขาบอกว่าที่โรงพยาบาลนี้ไม่มี แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเกษตรจะมีนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาเนาะ ทางนี้เขาจะบอกแม่กิ่งอย่างนี้นะคะ เราก็เลยได้ความรู้เพิ่มเติมไปอีก2อย่างเนาะ แล้วก็ พอน้องผ่าตัดมาเสร็จคุณหมอก็น่ารักมากเลยนะคะ คุณหมอที่รับเคสของบุญช่วยเนี่ย ที่ผ่าตัดให้กับบุญช่วยน่ารักมาก พอผ่าเสร็จก็คุณหมอก็ให้แม่กิ่งมาที่การเงินมาเคลียร์ที่การเงินอีก และทีนี้คุณหมอก็อุ้มบุญช่วยมาหาแม่กิ่งที่ทางด้านหน้าทางการเงินเลยนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วก็มาอธิบายให้แม่กิ่งฟังเนาะ มาอธิบายให้แม่กิ่งฟังเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ ว่าต้องอะไรยังไง แล้วก็คุณหมอก็จะมีนัดอีกทีก็คือวันที่9นี้นะคะ วันที่9นี้ก็คือไปทำแผล ไปให้คุณหมอดูแผลแล้วก็ทำแผลนะคะ แล้วก็วันที่16ก็นัดไปตัดไหมนะคะ แล้วก็อีกทีก็คือวันที่6กุมภา ก็คือคุณหมอบอกว่าจะตัดตรงเขาเรียกว่าอะไร จะตัดกระดูกใช่ไหม จะตัดกระดูกตรงแขนนั่นนะคะ อาจจะไปแบบทำให้มันแบบดีขึ้นหรือว่าสวยงามขึ้นหรือว่าเจียนอะไรนั่นแหละ คุณหมอก็ใช้คำว่าตัดนะคะ ตัดกระดูก คุณหมอใช้คำว่าแบบนี้นะคะ แล้วตัดกระดูกก็ต้องเสียเงินอีกใหม่อีกทีนึงนะคะ ตอนที่ไปตัดกระดูกอีกทีนึงเนี่ย ก็ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันเนาะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเคสของบุญมีเนี่ย เคสของบุญช่วยเนี่ย เป็นอะไรที่หนักมากๆเลยนะคะ เพราะว่า 1ทิ้งไว้หลายวันเกินไป เพราะว่าปกติคุณหมอบอกว่า คือต้องไม่เกิน10วันเกี่ยวกับเรื่องเคสกระดูกนะคะ แต่ทีนี้บุญช่วยน้องมาเจอเคสช่วงปีใหม่พอดีเนาะ ช่วงหยุดปีใหม่ มันก็เลยทำให้น้องต้องอยู่แบบยังไม่ได้ผ่าตัดหลายวันนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่ากระดูกของน้องคุณหมอบอกว่ากระดูกแข็งมาก กระดูกน้องแล้วก็แบบแตกละเอียด คุณหมอต้องจัดสรรกระดูกอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแม่กิ่งก็บอกคุณหมอว่า ถ้ามีเวลาพอก็ให้ทำหมันน้องไปได้เลย เพราะยังไงก็วางยาแล้ว ทีนี้คุณหมอก็บอกว่า ถ้าเวลาเหลือนะ คุณหมอบอกคุณหมอทำให้ แต่ผลปรากฏว่าเวลาไม่พอนะคะ เวลาไม่เหลือ ก็คือเวลามันพอสำหรับที่คุณหมอทำแค่ตรงแขนนะคะ เวลาไม่เหลือพอที่จะทำหมันนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนวันที่ 6 กุมภา ที่คุณหมอตอนนั้นจะต้องวางยาน้องอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องตัดกระดูกเนาะ คุณหมอซึ่งจะทำให้ตอนนั้นนะคะ แล้วส่วนเรื่องเชิงกรานคุณหมอบอกว่าไม่ มันทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเชิงกรานเพราะมันเลยเวลามาแล้ว ขนาดตรงแขนน่ะกระดูกยังแข็งขนาดนี้ คุณหมอทำยากขนาดนี้ แล้วเชิงกรานเนี่ยก็คือต้องปล่อยให้มันเป็นแบบสมานกันไปเองนะคะ เพราะว่าถ้ามันปล่อยไว้เนิ่นนานมันก็ทำยากเกี่ยวกับพวกเรื่องกระดูก แล้วก็ จะ คือทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเช็คให้แล้วเรื่องท่อปัสสาวะอึท่ออึของน้องค่ะ ว่าแคบหรือไม่แคบเพราะแม่กิ่งก็เป็นห่วงกังวลตรงนี้นะว่ากลัวน้องจะอื้อไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็บอกคุณหมอเช็คให้แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา คุณหมอบอกว่างี้ ทีนี้ส่วนเรื่องตรงสะโพกเชิงกรานก็รอให้มันสมานกันไปเองก่อน แล้วเดี๋ยวตรงนั้นค่อยไปว่ากันอีกทีหลัง แต่ตอนนี้คือถ้าผ่าตอนนี้ก็คือไม่ทัน เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าผ่าแขนเสร็จจะผ่าตรงสะโพกเชิงกรานได้เลย มันก็ต้องทิ้งไปอีกเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก่อน ถึงจะไปผ่าได้ทีนี้มันเลยเวลาไปแล้วค่ะ มันก็ทำไม่ได้ แต่ก็ทำให้แม่กิ่งก็อุ่นใจไปอย่างหนึ่งนะคะ ก็พอฟังคุณหมอพูดก็ เข้าใจมากขึ้นค่ะ เข้าใจมากขึ้น แล้วก็น้องก็จะต้องกินอาหารที่เป็นอาหารบำรุงก่อนนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าตอนนี้ก็ให้กินนั่นแหละเรยัลคานินที่ให้กินอยู่ เรยัลคานินตัวที่เป็นบำรุงร่างกายนั่นนะคะ พ่อแม่ท่านใด เมตตาบุญช่วยก็ส่งมาให้บุญช่วยได้นะคะ สำหรับอาหารกระป๋องที่เป็นสำหรับบำรุงร่างกายเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวไหนตัวอะไรที่สำหรับบำรุงนั่นนะคะ เอ็นดูน้องก็ส่งมาให้น้องได้นะคะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ก็ คร่าวๆคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ บ่ายแม่กิ่งจะไปรับน้องกลับมาแล้วเดี๋ยวจะยังไงจะอัปเดตให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่า วันนี้ก็แจ้งให้พ่อแม่ FC ทราบแล้วก็หายห่วง ไปก่อนเนาะว่าน้องปลอดภัยดีนะคะ น้องปลอดภัยดีแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะ ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วหมอบอกว่าดีว่าน้องยังเป็นแมวเด็กอยู่ เพราะตอนแรกก็ ไม่รู้เนาะว่าน้องอายุเท่าไหร่แม่กิ่งก็บอกคุณหมอว่าน่าจะประมาณ5 ปี พอคุณหมอดูฟันคุณหมอว่าน่าจะยังไม่ถึงคุณหมอบอก <coughs> โทษทีค่ะน่าจะยังไม่ถึง5 ปีเพราะคุณหมอดูฟันแล้วน่าจะยังเด็กอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเด็กอยู่ก็ดีนะคะดีเพราะว่ากระดูกน้องก็จะได้สมานได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นเนาะ เราก็จะได้แบบว่า หายห่วงแล้วก็คุณหมอก็ต้องบอกว่า คุณแม่ต้องใจแข็งให้น้องอยู่ในกรงห้ามเอาออกนอกกรง ไม่อย่างนั้น ถึงแม้จะขาจะผ่าตัดมาแล้วดามเหล็กมาแล้วก็จริงถ้าให้น้องออกนอกกรงมีโอกาสที่ขาจะหักได้อีกคุณหมอบอก เพราะว่ามันมีโอกาส ถ้าเขาอยู่ข้างนอกเขามีโอกาสที่จะ ขึ้นที่สูงที่ต่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็แม่กิ่งก็ต้องพยายามใจแข็งนะคะต้องพยายามใจแข็งกับเขา แล้วก็ต้องรักษาตัวประมาณ 5-6 เดือนนู่นนะคะ 5-6 เดือนกระดูกเขาถึงจะแบบสมานเข้าหากันได้ เห็นคุณหมอก็สงสารเหมือนกันนะคะตอนที่คุณหมอยังไม่ได้ผ่าตัดเข้าไปนี่ยังแบบว่าใสปิ๊งอยู่เลยนะคะ ยังคุณหมอก็เป็นคุณหมอผู้ชายยังแบบยังอันนี้อยู่เลยแต่พอออกจากห้องผ่าตัดมาคุณหมอเห็นคุณหมอเหงื่อตกเลยนะคะทั้งๆที่อยู่ในห้องแอร์ ดูเห็นแล้วก็น่าจะยากพอสมควร เห็นตอนคุณหมออุ้มน้องออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วก็มาคุยกับแม่กิ่งเห็นยังเหงื่อตกอยู่เลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็มาอัปเดตให้กับพ่อแม่ FC ทราบนะคะว่า บุญช่วยน้องก็ผ่านไปด้วยดีได้รับการผ่าตัดก็เป็นพ่อแม่ FC ทุกท่านเนี่ยค่ะ ที่ได้เมตตาน้องมานะคะ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาบุญช่วย เพราะว่า ตอนนี้ ค่าใช้จ่ายของบุญช่วยก็หมดไปแล้ว 60,000 กว่าบาทแล้วนะคะ หมดไป 60,000 กว่าบาทแล้ว สำหรับค่าใช้จ่ายบุญช่วยแล้วก็จะยังมีอีกเรื่อยๆค่ะอย่างที่บอกนี่แหละหมอก็จะนัดไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องมีผ่าอีกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันหลายจุดเหมือนกัน ถ้าไม่มีพ่อแม่ FC ช่วยเหลือมาแม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แต่ตอนนี้สตูลของเราคึกมากเลยนะคะคึกมากเลย แม่กิ่งกับบุญช่วยแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ขอให้พ่อแม่ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดทำสิ่งใดขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่รู้จะ พูดยังไงเนาะได้แต่ขอบคุณเนี่ยค่ะได้แต่ขอบคุณจากใจจริงๆ เพราะว่า เนาะเขาก็เป็นแมวจรเขาก็ หนึ่งชีวิตค่ะหนึ่งชีวิตก็อยากมีชีวิตรอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ รอดปลอดภัยเพราะผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเมตตาเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็แม่กิ่งก็คงจะต้อง เพิ่มจากที่ตอนแรกบ้านเรามี48ตัวนะคะคงต้องเพิ่มเป็น49ตัวนะคะ เพิ่มเป็น49ตัวก็เลขสวยเหมือนกันนะคะ <laughs> เอ้ยเนาะ <laughs> เลขสวยเหมือนกัน49ตัวใช่ไหมตูนตูน กระโดดเล่นย่อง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 อยู่เนี่ยค่ะ ดูเขาดูเขา พูดไม่ออกช่วงนี้แม่กิ่งก็จะเหนื่อยมากเลยนะคะอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์พ่อแม่ FC เท่าไหร่นะคะ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆสุดๆไปเลยค่ะ วันที่9ยังคิดอยู่วันที่9ตัวแม่กิ่งเองก็หมอก็นัดนะคะ แล้วก็บุญช่วยก็นัด ไม่อย่างนั้นก็อาจจะของแม่อาจจะไปหาหมอแต่เช้าเอาแต่ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เพราะว่าของบุญช่วยก็ไปช่วงบ่ายจะไปช่วงบ่ายเอา ไม่อย่างนั้นของแม่ก็ไม่ต้องไป พาลูกไป ก่อน ดูความน่ารักของสตูลกับพี่ๆน้องๆเล่นกันไปเพลินๆนะคะเมื่อกี้นี่เนาะ แม่กิ่งก็ เนี่ยค่ะก็มาอัปเดตบุญช่วยให้ทราบนะคะเพราะว่าแม่กิ่งรู้ว่าทุกท่านวันนี้ต้องรอแน่ๆเลย รอแม่กิ่งอัปเดตบุญช่วยแน่ๆเลย ก็ไม่เป็นอะไรที่เหนื่อยยุ่งยากมากๆค่ะ วิ่งลอกหลายทางนะคะวันนี้ แต่ละคนแต่ละคนนะคะก็มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้ค่ะลูกแม่กิ่ง งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆตระกูลทองให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านอีกครั้งค่ะที่ได้เมตตา วันนี้ก็นั่นแหละกลับจากโรงพยาบาล กลับจากโรงพยาบาลมหิดลก็พาบุญช่วยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งไปฝากไว้แล้วก็กลับมาบ้านเอาข้าวเอาน้ำป้อนให้บุญมีเสร็จ แม่กิ่งก็ไปซื้ออาหารให้ลูกๆต่อนะคะเพราะว่าอาหารลูกๆก็หมดเนาะ ไปซื้ออาหารให้ลูกๆต่อแล้วก็ กลับมาถึงบ้านก็ค่ำค่ะก็ค่ำ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ